ปีนี้เทศบาลนครไทจงรับหน้าที่เป็นเจ้าภาพในการจัดแสดงพลุดอกไม้ไฟเนื่องในเทศกาลวันชาติ ล่าสุดเทศบาลนครไทจงได้เปิดเผยวีดิทัศน์จำลองพลุฉลองวันชาติผสมผสานกับดนตรีแจ๊สเป็นความยาว สามสิบหก นาที ให้ประชาชนได้ชมเป็นครั้งแรก การแสดงพลุดอกไม้ไฟเนื่องในโอกาสเฉลิมฉลองวันชาติปีนี้จะแสดงขึ้นในวันที่ สิบ ตุลาคม เวลา ยี่สิบนาฬิกา
过去可能用一些这个国家相关的音乐啦，
ณสวนสาธารณะไทจงเซ็นทรัลพาร์ค
或者是交响乐，或者是农村曲等等哈。
โดยแบ่งการแสดงออกเป็นสี่ธีม แสดงอัตลักษณ์ของวันชาติไต้หวัน
这次我第一次用台中市品牌音乐，就是爵士音乐来发表。
ไม่ว่าจะเป็นกีฬาเบสบอลอักษรสิบคู่ตลอดจนดอกเหมยซึ่งเป็นดอกไม้ประจำชาติด้วย ผู้ว่านครไทจงเปิดเผยว่า ที่ผ่านมาอาจมีการนำดนตรีที่เกี่ยวข้องกับไต้หวันหรือดนตรีพื้นบ้านมาประกอบการแสดง
这次是全国首创啊，把无人机搭配烟火一起来进行展演哈，
แต่ครั้งนี้เทศบาลนครไทจงจะใช้ดนตรีแจ๊ส
这是前所未见的。
นอกจากนี้ในการแสดงพลุดอกไม้ไฟวันชาติปีนี้ เทศบาลนครไทจงยังได้วางแผนนำโดรนมาผสมผสานกับการแสดงดอกไม้ไฟเป็นครั้งแรก ธีรวจางทีมข่าว Rti ภาคภาษาไทยรายงาน